ลงคลิป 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 ทำไมถึงไม่ลงคลิปเหรอ คือผมก็คิดก่อนเนาะนะครับผมจะลงคลิปอะไรดีในวันพรุ่งนี้เช้า แต่ก็คือผมไม่ได้บีดใช่ ฟังผม ผมขี้เกียจ และอันดับ2ก็คือถ้าทำคลิปเดี่ยวมันต้องการเวลานะครับ และอันดับ3ก็คือไม่รู้ว่าจะลงอะไร แล้วก็คือผมไม่รู้ว่ามันจะนำเสนอยังไงครับ ลายมือผมสวยปะคอมเมนต์ให้ผมด้วย ช่างมันเถอะเราไปดูคลิปกัน เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม YouHellow นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในรายการ Block Build นะครับ ในคลิปนี้ผมจะสร้างรูป LOGO มายคราฟฉลอง 15 ปี แต่ว่าผมได้พบปัญหาที่มันร้ายแรงคืออีกหนึ่งปัญหาครับ อันนี้คือปกเก่า และนี่คือปกใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะสร้างปกเก่าหรือปกใหม่ ปกเก่าหรือปกใหม่ใหม่ใหม่เก่าเก่าเก่าปกใหม่ไม่ใหม่ ข่าวใหม่ครับข่าวใหม่ ชายคนนี้จะมาให้ความรู้ว่า สร้างปกใหม่ว่าปกเก่าอันไหนดีกว่ากัน อันนี้ก็คือปกเก่ามันไม่ดีเลย และนี่ก็คือปกใหม่ก็ได้ชนะไปนะครับ เพราะว่านี้มันก็คือ ทำง่ายกว่าและอีกอย่างฉลอง 15 ปีมันก็ต้องอันใหม่ใช่ไหมโอเค เอาล่ะสวัสดีทุกคนอย่างที่ผมได้พูดไว้เนี่ยผมจะมาสร้างเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะสร้างเนี่ยต้องเตรียมบล็อกที่จะสร้างนะครับ ถ้าก็ไม่มีก็จะสร้างไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปเตรียมบล็อกกัน ตอนนี้ผมได้เตรียมบล็อกทุกอย่างแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราไปดูวิดีโอกัน โอเค ชอบคลิปนี้เปล่า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะ อันนี้คือผมเพิ่งหัดใช้ Replay Add-on นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าด่าผมเลยถ้าไม่ดีตรงไหน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย